วันเกิดของอีกฝ่ายค่ะขี้โกงอ่ะวันเกิดมึงผู้ผ่านมาเองอ่ะคุณจ้าวันเกิดใครสักคนในโลกไม่ได้สักคนหน่อยดจริงๆจริงๆพร้อมนะครับหนึ่งสองสามจิ้งิ้อะไรนี่จิ้งจิ้งอะไรครับอือปีอะไรปียะโอ้โหต้องหักลบอีกกี่ปีเนี่ยของแม่เนี่ยแม่ปศอะไรเดี๋ยวเราลองพองบุญพองบุญตอนนี้ยี่สิบ ouais ห e right ้าป right? ีนี so ้เก so ้าเ้าเก้า สามสี่สามสี่สามแปดสองห้าศูนย์สี่แต่วันเกิดกับเดือนผิดนะฮะทำไงไงก็ผิดอ่ะเฉลยค่ะนี่แปดตัวยไม่ใหญ่ไม,ไ,หไม่ไกล <c oughs> ชื่อจริงของอีกฝ่ายค่ะเฮ้ยเนื่อยใช <c oughs> ่ฮะอันนี้ก็จำได้อยู่แล้วฮูค่ะ <c oughs> เขียนได้เลยเด็กยันโตอาหารที่อีกฝ่ายชอบทานค่ะไม่ชอบทานเกี่าง เดี๋ยวเห็นตัวทัพหนึ่งสองสามเปิดครับถูกอาเซมอนย่างซีอิ๊วร้านต้องร้านเต็มได้ฮะถูกครับชจ้าหน้าปลาไหลย่างซีอิ๊วเพราไปพาแม่เขาไปทานบ่อยๆอะไรพวกนี้ก็เลยติดอาหารญี่ปุ่นครับกิจกรรมยามบ้านของอีกฝั่าเอานะครับหนึ่งสองสามเปิดครับแม่เอาน้ำหมาก็นอนมีอยู่สองอย่างจะไมเล่นเกมกับคนได้คนเล่นทุกวันเลยอ่ะเล่นกระเพมครับเล่นกับเพม รแม่เขาให้คำตอบไม่เขียนเรียงความแม่หนึ่งสองสามเปิดครับแต่เขาเคยบอกกูแม่เขาเบอกย่านใจนอกาบใครยังไงก็ได้ให้แบบเข้ากับบุญได้อะไรอย่างงี้เพราะแบบเขาเขาไม่สามารถอยู่กับบุญได้แบบยันบุญตายอะไรอย่างงี้ครับเอาให้บุญเลือกเองเรื่องที่คุณแม่บ่นบ่อยมากที่สุด แม่บไมยู่เลรอเจ้าตัวครับหนึ่งสองสามเปิดครับแต่จริงๆเรื่องเรื่องเงินนี่ก็บอกเขาตลอดนะเจอเขาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องตอนคุยโทรศัพท์ไปุยที่บ้านเพราะว่าหลาทุกอย่างเก็บเงินเก็บเงินเก็บอยู่เพราะว่าได้มาง่ายมันก็จะหมดไปง่ายถ้าเราไม่รู้จักแบ่งเก็บกัน้เรื่องตื่นสายรอบคุณแม่ตื่นสายคือตอนนี้เขาบอกว่าเขาต้องกินข้าวสี่มื้อ จะถามว่าแม่จะจัดให้ไงสี่มื้อในเมื่อบุญตื่นบ่ายสองโมงสดงสดงอืมเหมือนตอนนั้นเคยถ่ายรูปครอบครัวกันทีหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเด็กๆเลยครับประมาณปอะไรแม่ตอนเหมือนยู่เซนร์ใช่ปห้าปหกได้อันนั้นนานแล้วก็หลังหลันะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรสไตล์แนวนี้บุญาชินแล้วแต่แม่ยังยิ้มเก่งอยู่ตอนแรกยิ้ม เพราะว่าถามอะไรเขาก็บอกไม่ได้ไงมากี่โมงต้องเตรียมอะไรมารู้ตอนใกล้ๆเพราะว่าเขาส่งมาให้ว่าต้องให้เผื่อรองเท้ามาเผืือกกางเกงอะไรมาอย่างเงี้ยถือว่าทางนี้จัดไซส์ให้เราไม่ได้แทบเอาบุญเคยถามบ้างแล้วบุญแทบจะไม่ได้ปรึกษาอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับไม่ปรึกษาใครเลยดีกว่าบุญจะชอบเก็กบไว้เองแล้วถ้าเกิดแบบ มันถึงที่สุดจริงๆอะถึงจะค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นส่วนใหญ่อะแม่จะเป็นคนรู้เองว่าเออเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเราถ้าเราไม่ไหวจริงเราก็จะพูดมันรู้นะอะเนาะแม,ม่มันมันเหมือนไม่เซนหรือมีความสัมผัสอะไรเงี้ยเขาบุ๋นค่ะเคยดื้อเคยซนบ้างไหม่วนเดจะเป็นเรื่องอะไรค่ะที่ทำให้แม่นักใจหูหูไม่ถ้าหุนถ้าหุนพูดจริงๆตั้งแต่เล็กมาไม่เคยมีปัญหาถ้าเทียบกับพี่คนโตไงถ้้พี่คนโตสุดโต่งเลยอันนั้นที่สุด จริงบุญไม่ค่อยไม่ค่อยสร้างปัญหาให้จนถึงปัจจุบันก็ไม่คยมีันนยินดีกับเขาค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็ท้อเนาะตอนที่ขึ้นเวทีเขาก็บอกเขาจะทาเป็นครั้งสุดท้ายแต่เขาก็ยังอดทนทํามาได้จนถึงวันเนี้ยก็ยินดีกับเขาเดริกุตภูมิใจแย่วบุญล่ะคะจะบอกะไรกับคุณแม่ไหมที่เปนกำลังใจดีๆให้กับเราก็เห็นเขาเป็นแบบอย่างนะเขาเหนื่อยมาตั้งแต่บุญเล็กๆอะไรอย่างงี้ส่งลูกสองคนเรียนแบบคนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่หาเงินคนเดียวตื่นตีห้า กลับมานอนบ้านสี่ทุ่มเงี้ยทุกวันเปนหนีทุกวันแล้วก็แบบหาค่าเทอมให้ลูกสองคนเรียนเอก,กนชนเป็นแสนยังไม่รวมค่าแบบค่าเงินเดือนสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองคนก็คือแบบเขาหมดเงินเดือนเขาเยอะมากนะแต่เขาแทบไม่ได้ใช้เงินเดือนไปกับตัวเองเลยอ่ะเขาใช้ไปกับลูกอย่างเดียวเลยก็แบบที่มาที่พยายามขนาดนี้ก็เพราะเขานะนี่เขาเป็นแบบยางใช่ขอบคุณแม่เลยเร็วอย่าดราม่าอย่ดราม่าไม่ดราม่าอะไรตาแดงอ่ะ